ผู้แม่ไปไหน เอาลูกสาวผมมา เอาลูกสาวผมมา ผู้แม่ ผู้แม่ ลิซ่า ผู้แม่ เอาลูกผมไปซ่อนที่ไหน ผมบอกว่าจะไปยุ่งกับลูกผม สาขายผมจะฟันผม
คุณตำรวจคะ ตอนนี้มีเหตุการณ์เอ่อมีผู้ร้ายค่ะอาละวาดค่ะ ที่โรงเรียนบ้านแม่ปันเดง ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนค่ะ
อ้าวหมดเลย
มีผู้ร้ายจำนวนหนึ่งคนค่ะ
บอกแล้วจะไปยุ่งกับลูกผม
ใส่เสื้อสีแดงกางเกงค่ะใส่หมวกค่ะ
สาขายผมจะฟันผม
มีอาวุธค่ะ มีเสียงดัง มีประทัดค่ะ คุณตำรวจรีบมาเลยนะคะ ค่ะ
อย่าไปยุ่งกับลูกผม บอกกี่เตื้อแล้ว ลิซ่า อูเมน
รับแจ้งจากห้องศูนย์สภ.ทุ่งหัวช้าง ให้ไปวสี่สังเกตการ มีบุคคลคลุ้มคลั่งที่โรงเรียนบ้านแม่ประเดงเปลี่ยนบริเวณหน้าโรงเรียนเปลี่ยน
จะรอทราบ จะรอออกวสี่คนคุ้มข้าง ออกตรวจสอบวสี่คนคุ้มข้างที่โรงเรียนแม่บันเดงเวลานี้เปลี่ยน
ลิซ่า บอกมาครับลูกปิ๊กบ้าน บอกแล้วหลายเตื้อแล้วว่าจะไปยุ่งกับลูกสาวผม
ทุ่งช้างจะรอวสี่ที่โรงเรียนแม่ปันเดง มีชาย คุ้มข้าง สวมเสื้อสีแดงกางเกงสีดำ มือขวาถืออาวุธมีดเปลี่ยน ขอว่าเจ็ดกำลังด้วยกัน
คนร้ายมีอาวุธหรืออะไรที่เป็นอันตรายต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
มีอาวุธมีดครับผมอาวุธมีดและมีการติดตั้งครับ
เบื้องต้นสถานการณ์สามารถควบคุมด้วยไม้งามหรือต้องใช้อาวุธหนักอะไรบ้างเพื่อขอรับการประเมินจากที่
ตอนนี้ ดูประเมินสถานการณ์แล้วน่าจะใช้ไม้งามครับ
รับทราบ เตรียมการ
อะไรครับ นี่เจ้าที่ตำรวจนะครับ ผมผมจะลูกผมที่บ้าน ลูกชื่ออะไรครับ พิซซ่า อ๋อ ครับ เอาครับ โดนแน่ ครับดูได้ ไป พร้อม พร้อม
พาไปหาลูกคุณจะพาไปหาลูกเดี๋ยวนี้